สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสัปดาห์นี้นะครับเราก็มาพบกันอีกแล้ว นะครับ เราจะมาเรียนในเรื่องของบทเพลงสร้างสรรค์ นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับหนึ่งนักเรียนสามารถบอกความหมายและความสำคัญของเพลงที่ได้ยินได้นะครับสอง สามารถร้องเพลงปลุกใจหรือเพลงสอนใจได้นะครับสาม ตระหนักและเห็นคุณค่าการนำเพลงปลุกใจและเพลงสอนใจไปใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับ สัปดาห์ ที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนด้วยกันเราก็ได้ฝึกร้องเพลงแว่วเสียงแคน กันไปแล้วใช่ไหมครับ มาทบทวน ก่อน นะครับ ว่านักเรียนจะจำ เพลงแว่วเสียงแคนได้หรือเปล่า นะครับร้องไปพร้อมกันนะครับสามสี่ ยามสนธยา เรานกกาบินกลับรัง เสียงแคนแววดังชวนให้ฉันฟังนะเจ้าเอ๋ยโอนวลเอ๋ยช่างเพลินอุรา แล่นแล่นแต่แต่แล่แล่น แล่นแล่นแต่แต่แล่แล่นมาฟังเสียงแคนกันเถิดนา แสงเดือนเยือนขอบฟ้าส่องแสงมาดังเช่นเคยอย่าทำเฉยมาสิมาลำเจ้างามรำของเหลี่ยมนี่เอ่ย อ่ะ จำกันได้หรือเปล่า นะครับอ่ะอีกรอบหนึ่งพร้อมกันนะครับสามสี่ยามสนธยาเหล่านกกาบินกลับรัง เสียงแคนแววดังชวนให้ฉันฟังนะเจ้าเอ๋ยโอนวลเอ๋ยช่างเพลินอุรา แล่นแล่นแต่แต่ละแล่น แล่นแล่นแต่แต่ละแล่นมาฟังเสียงแคนกันเถิดนา แสงเดือนเยือนขอบฟ้า ส่องแสงมาดังเช่นเคยอย่าทำเฉยมาสิมารำเจ้างามล้ำของเหลี่ยมนี่เอ่ยอ้าว นักเรียนฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง นะครับ อ่ามาดูความสำคัญของบทเพลง นะครับหนึ่งช่วยขัดเกลาจิตใจ นะครับสองฟังแล้วรู้สึก ผ่อนคลายความเครียด ความเหน็ดเหนื่อย นะครับสามเพลงบางเพลง ยังให้ข้อคิด ที่ เราสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ นะครับสี่ช่วยปลุกใจสร้างความสามัคคีให้คนในชาติ ครับและข้อห้า สร้างความสุขสุนทรียภาพให้แก่ผู้ร้องและผู้ฟัง นั่นเองนะครับ ต่อไปบทเพลงไทยมีความหมายและความสำคัญของเพลงที่แตกต่างกัน หนึ่ง นะครับมีเพลงปลุกใจ และสอง เพลงสอนใจ นะครับเราไปดูเพลงปลุกใจกันก่อน นะครับ เพลงปลุกใจ นะครับเป็นเพลงที่สร้างความคึกคัก มีจังหวะเร้าใจและเกิดความรู้สึกตามความหมายของเพลงเช่น เพลงเราสู้ มีความหมายเกี่ยวกับ การปกป้องบ้านเมืองของบรรพบุรุษไทย การรักษาบ้านเมืองเป็นต้นอ่าอันนี้ก็คือ ตัวอย่างเพลงปลุกใจ นะครับที่จะนำมาให้ นักเรียนฟังก็คือเพลงเดิน นะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ นักเรียนฟังเพลงเดินกันเลย นะครับ
เดินเดินเดินที่ยังแพ้ใครชาติไทยต้องเดิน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 เขาหวังก้าวหน้าเราต้องพากันเดิน เดินเดินเดินอย่าท้อทางไกลให้ไทยเจริญ มาเพื่อนไทยมารวมน้ำใจสมานฉันท์ไทยตายดาบหน้าเพื่อนไทยจงมาให้พร้อมเพรียงกัน พบน้ำเราจะฝ่า พบป่าเราจะฟันพบแม่น้ำขวางกันเราจะว่ายข้ามไป เดินเดินเดินไม่ยอมแพ้ใครชาติไทยต้องเดิน เดินเดินเดินระวังก้าวหน้าเราต้องพากันเดิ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 นจะขอทางไทยเพื่อไทยเจริญ ไทยโยไทยยะที่ไทยชนะตลอดปลอดภัยไทยโยไทยยะที่ไทยชนะตลอดปลอดภัย ไทยโยไทยโย ขวางทางเดินเราจะต้องเดินเข้าอีกทางไป ทัพเสือเราจะสู้ทัพศัตรูเราจะฆ่าทัพอะไรขวางหน้าเราจะฝ่าฟันไป เดินเดินเดินไม่ยอมแพ้ใครชาติไทยต้องเดิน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 สว่างก้าวหน้าเราต้องพากันเดิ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 นขอทางไทยไทยไทยเจริญ มาเพื่อนไทยมารวมน้ำใจสมานฉันท์
ไม่ตายหลับหน้า ไม่มาต้องกัน
ทัพน้ำเราจะฝ่า ทัพน้ำฟ้า เราจะว่าย
ความไป เดินเดินเดินไม่ยอมแพ้ใครชาติไทยต้องเดิน เดินเดินเดินสว่างก้าวหน้าเราต้องพากันเดิน เดินเดินเดินขอทางไทยขอให้ไทยเจริญ
ไทยยะไทยชนะตลอดไทย
ไทยโย
ไทยยะไทยชนะตลอดไทย
ไทยโย ไทยโย
ใจความทางเดินเราจะต้องเดินเข้าอีกทางไป
ผมเรือเราจะสู้
ทัพศัตรูเราจะผ่า
พบอะไรขวางหน้าเราจะพาฟันไป เดินเดินเดินไม่ยอมแพ้ใครชาติไทยต้องเดิน เดินเดินเดินทางก้าวหน้าเราต้องพากันเดิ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 นขอทางไทยขอให้ไทยเจริญ
อ่าที่จบไปแล้วนั้นก็คือเพลงเดิน นะครับ อ่าอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสื่อ ที่ใช้ในการศึกษาในครั้งนี้นะครับขอบคุณ นะครับศูนย์คุณธรรมหลวงวิจิตรวาทการ นะครับที่นำเพลง มาให้ พวกเราได้ฟังได้เรียนรู้กัน นะครับ อ่าต่อไปเพลงสอนใจ นะครับเพลงสอนใจเป็นเพลงที่ให้ข้อคิด คติสอนใจ ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะครับและยังให้ความสนุกเพลิดเพลินใจอีกด้วย นะครับ อ่า อย่างเช่น เพลง ลีลา จราจร อ่านักเรียนเคยร้องไหมเพลงนี้ นะครับเคยได้ยินกันไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยวจะให้ฟังก่อนแล้วเราจะมาฝึกร้องพร้อมกัน นะครับ
อย่าเมื่อมองจ้องดูข้างหน้าอีกซ้ายและขวาเมื่อเราจะข้ามถนน หากยวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกทุกคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมง อย่ามือมองจ้องดู ข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อเราจะข้ามถนน หากยวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกทุกคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมง
อ่าที่จบไปแล้วนั้นก็คือ เพลงลีลาจราจร นะครับ อ้าวเดี๋ยวเราจะมา ร้อง พร้อมกับคุณครู นะครับ ไปที่ท่อนที่หนึ่งนะครับ อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า พร้อมกันสามสี่อย่าเมื่อมองต้องดู ข้างหน้า ท่อนที่สองอีกซ้ายและขวาเมื่อจะ ข้ามถนน ท่อนที่สองพร้อมกันสามสี่อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน นะครับท่อนที่สามถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจ ทน พร้อมกันสามสี่ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจ ทน ต่อไปท่อนที่สี่ อย่าตัดหน้า รถยนต์ทุกทุกคนจงระวังเอ่ยพร้อมกันสามสี่อย่าตัดหน้า รถยนต์ทุกทุกคนจงระวังเอ่ย รับ อันนี้ก็จะเป็นท่อนร้องรับนะครับท่อนสร้อยมงแซะมงแซะแซะมงตะหลุมตุมมงอีกรอบหนึ่งมงแซะมงแซะแซะมงตะหลุมตุมมงอ่าร้องได้ไหมครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันเลยนะครับสองรอบนะลูกสามสี่ อย่าเมอ อ่าเอาใหม่นะลูกสามสี่อย่าเมอมองต้องดู ข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอด ใจทนอย่าตัดหน้า รถยนต์ทุกทุกคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมงมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง อย่าเมื่อมองต้องดู ข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจ ทนอย่าตัดหน้า รถยนต์ทุกทุกคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมงมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง อ่าอันนี้ก็ เป็นการ ฝึกร้องเพลงลีลาจราจร นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับจะให้นักเรียน ฝึกร้องเพลงและ ทำท่าปฏิบัติ ท่าทาง ประกอบเพลงตามจินตนาการของนักเรียน นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่าง นะครับที่ เขาได้ ทำให้ดูนะครับอ่าให้ดูตัวอย่าง นี่คือตัวอย่าง
อย่ามือมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อเราจะข้ามถนน หากยวดยานหลายก็ต้องอดใจทนอย่าตัดหน้า รถยนต์ทุกทุกคนจง
ระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง อย่าเมื่อมองต้องดู ข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อเราจะข้ามถนน หากยวดยานหลายก็ต้องอดใจทนอย่าตัดหน้า รถยนต์ทุกทุกคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
อันนี้ก็คือตัวอย่าง การเต้นประกอบเพลง ลีลาจราจร นะครับ จะให้นักเรียน ไปฝึกร้องเพลง และ คิดท่าประกอบตามจินตนาการนะครับแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ นะครับส่งเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ ตั้งใจเรียน นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ